สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 มกราคมนะครับ 68 นะครับ เรื่องที่จะนำมาคุยกันวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่คนไทยเราถูก หลอกมานานนะครับ ว่า แสงแดดสายลมเนี่ยมันไม่เสถียรเอามาผลิตไฟฟ้าไม่ได้ นะครับ มีน้อยด้วยผลิตไฟฟ้าไม่ได้ไม่เสถียร นะครับ วันนี้ผมเลย ชวนมาดูข้อมูลจริงในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา แล้วจะได้ตาสว่างกันเสียทีนะครับ คนไทยเราจะได้ตาสว่างกันเสียที เป็นการผลิตแบบเรียลไทม์นะครับ เป็นการผลิตแบบเรียลไทม์ก็คือ ของจริงเวลาจริงนะครับ ของจริงเวลาจริง เดี๋ยวนะครับ ขอเปลี่ยน ครับ เอาละครับ เว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ เป็นของรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ชื่อว่า California ISO นะครับ ISO นะครับ เป็นของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีประชากร 40 ล้านคน เศรษฐกิจเป็นอันดับ 6 ของโลกนะครับ ถ้าว่าไปแล้วนะครับ เรามาดู เขามี demand มี supply เราดู supply กันนะครับ ดูว่าเขาใช้เชื้อเพลิงชนิดใดมาผลิตไฟฟ้าและผลิตยังไง นะครับ มาดูเลยนะครับ นี่เป็นเรียลไทม์นะครับ ณ วันนี้ ที่รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยทุ่มครึ่งเลยนะครับ แต่เขาเป็นวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 มกรา นะครับ ข้อมูลที่จะให้ดูนะครับ เป็นข้อมูลการผลิตรายชั่วโมง เขาใช้เชื้อเพลิงอะไรบ้าง นะครับ ไปช้าๆนะครับ เป็นรายชั่วโมง นะ ตั้งแต่ชั่วโมงที่ 0 ถึงชั่วโมงที่ 24 นะ ตอนนี้มันประมาณทุ่มครึ่งของเขา นะครับ สีเขียวๆนี่คือผลิตด้วยพลังงานหมุนเวียน พลังงานหมุนเวียนนะครับ จะเห็นว่าในช่วงกลางวันนะ ในช่วง 7 โมงกว่าๆนะครับ มาถึง 6 โมงนี้นะครับ 4 โมงนะครับ 6 โมงนะครับ แดดก็ ส่วนใหญ่เป็นแดดนะครับ เป็นแดดกับลม นะ เป็นแดดกับลม ชีวมวลมีบ้างนะครับ ก็ ช่วงที่มีแดดนะครับ ช่วงที่มีแดดมีลมเนี่ยเขาก็ใช้แดดกับลมเนี่ยผลิตให้มันเต็มที่ไปเลย เต็มความสามารถ แล้ว แก๊สเนี่ยเราสามารถควบคุมได้นะครับ natural gas ในตอนนี้ในเวลาตีห้าครึ่งนะครับ ที่ cursor อยู่นี่นะ เขาใช้แก๊ส 4,300 เมกะวัตต์ พอมาถึงตอนกลางวันเขาก็ลดลงมานะครับ จาก 4,000 ลงมาเหลือ 2,800 นะ 2,800 แล้ว ที่เหลือที่ขาดไปก็ใช้แก๊สแทน และตรงนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ช่วงกลางวันนี้ไฟฟ้าก็เหลือก็เลยเก็บเข้าแบตเตอรี่ เก็บเข้าแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับเก็บไปเกือบ 6,000 เมกะวัตต์นะครับ 6,000 เมกะวัตต์ก็โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ๆของประเทศไทยเนี่ยนะ6โรง7โรงเลยแหละ นะครับเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนพอตอน หัวค่ำนะครับพอตอนหัวค่ำ แดดไม่มีหรือว่าลมมีน้อยก็ใช้ แบตเตอรี่เนี่ยชาร์จออกมาเห็นไหม ชาร์จออกมาแบตเตอรี่เห็นไหม5,946เห็นไหม เอามาแทนแล้วแก๊สก็เพิ่มจากตอนกลางวันเล็กน้อยนะครับเอาแบตเตอรี่มาก่อน เอาแบตเตอรี่มาก่อนแก๊สมาเพราะว่าของมันแพงแล้วก็ มันหมดแล้วก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับนี่คือสิ่งที่รัฐแคลิฟอร์เนียทำนะครับทำมานานแล้วนะครับแต่ละวันนี้เขาจะได้ไฟฟ้านี่เยอะเลยนะคิดเป็นมูลค่านะครับคิดเป็นมูลค่าจากพลังงานแสงอาทิตย์และสายลมนี่นะ 400-500 ล้านบาทเป็นประจำ ทุกวันนะนี่ขนาดช่วง หิมะ <laughs> หิมะตกนะครับก็ยังได้กันอย่างนี้เรามาดูที่ว่า ใน พลังงานหมุนเวียนเขาใช้อะไรบ้าง นี่ฮะ ตัวบนสุดนี่นะสีน้ำตาลสีน้ำตาลเนี่ยใช้ลมครับ13,000เมกะวัตต์13,000 14,000เมกะวัตต์นะตอนกลางวันนี่เวลา11 โมงครึ่ง นะตอนเช้าก็ใช้น้อยหน่อยเพราะมันไม่มี นะก็ใช้ตามศักยภาพที่มันผลิตได้ตัวล่างเนี้ยเป็นลมนะครับเป็นลมเนี่ย สายลมแสงแดดเนี่ยนะ ก็ นี่คือสิ่งที่เขา ใช้เทคนิคง่ายๆธรรมดาธรรมดา นะครับมีแดดใช้แดดก่อนเต็มที่ไปเลย มีลมใช้ลมเต็มที่ไปเลย ถ้าไม่พอ ก็ เอาแก๊สมาลดการใช้แก๊สลงแต่หัวค่ำใช้แก๊สมากกลางคืนดึกๆใช้แก๊สมากเพราะลมไม่มีแดดไม่มี พอไม่มีแดดมีลมก็ใช้ลมใช้แดด พอมันแดดลมเยอะเกินเหลือก็เก็บเข้าแบตเตอรี่ ตอนหัวค่ำไม่มี แสงแดดไม่มีสายลมก็เอาแบตเตอรี่ออกมาใช้เนี่ยครับ ง่ายๆอย่างพื้นๆประหยัดเงินได้วันละ500 ล้านบาทอย่างน้อยเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราถูกหลอกและ ประเทศอื่นก็ทำกันในอังกฤษซึ่งมีลมเยอะ แดดน้อยเขาก็จะใช้แดดและลมถึง 75% นะครับเอาละครับ แค่นี้แหละครับหวังว่าคงจะตาสว่าง ขึ้นนะครับว่า ผู้นำไทยหลอกใครหลอกคนไทยว่าอย่างไร